สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมพิธีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษแบบวันสารททางคนไทยเชื้อสายเขมรนะคะ อันนี้เราทำพิธีเซ่นไหว้ที่สโลวาเกียนะคะเพื่อนๆ เครื่องเซ่นไหว้ก็จะมีผลไม้ต่างๆนะคะ มีขนม มีอาหารคาวหวาน มีผักด้วย แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน มีเครื่องดื่มทั้งเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็ไม่มีแอลกอฮอล์ รวมทั้งมีผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นทั้ง ผ้านุ่งผ้าสบายเพื่อให้ ปู่ย่าตายายของเราได้มารับเอาไปนะคะ ก็เป็นประเพณีที่ดีนะคะ ที่เราจะได้รำลึกถึง บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ โดยตัวเองส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบ ประเพณีนี้มากเลยค่ะ มันสวยงามค่ะ มัน มีปูมหลังเนาะ มันเขาเรียกว่ายังไงเดีย มันมีปูมหลังค่ะเพื่อนๆ มันแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบุพการีนะคะ แล้วก็นอกจาก ภายหลังจากที่เราเซ่นไหว้เสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีการกินข้าวด้วยกันกับในครอบครัวนะคะ มีงานเลี้ยงสังสรรค์สนุกสนานครื้นเครง ตามประเพณีของคนอีสานบ้านเราค่ะ วันนี้ก็เอาประเพณีสวยงามของทางอีสานใต้มาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ
This is where the family bears through life.
ในระหว่างที่เราเซ่นไหว้นะคะ เราก็จะทำการเรียกชื่อของปู่ย่าตายายหรือว่าญาติหรือว่าเพื่อนฝูงที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้เขามารับ มากินมาดื่ม มาสนุกสนาน กับ ของเซ่นไหว้หรือว่าประเพณีดนตรีอะไรต่างๆที่ทาง ญาติได้จัดเตรียมให้นะคะ นี่วันนี้ทาง ตัวของแอดมินเองก็จะมีจอเล็กๆไว้เปิดหมอลำให้ ลืมจริงๆแล้วมันต้องเปิดกันตรึมนะคะ ทางอีสานใต้เนี่ยเขาจะฟังกันตรึมนะคะ โดยเฉพาะปู่ย่าตายายที่
Really, this is people attack this.
รุ่นปู่รุ่นย่านี่ไม่แน่ใจว่าแกจะเคยดูหมอลำหรือเปล่าแต่กันตึมนะแกเคยดู เดี๋ยวจะเปิดกันตึมให้แกดูนะคะ โอเค เดี๋ยวก็แนะนำประเพณีที่สวยงามให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
Just something to be a certain little control.